คือถ้าเรามานั่งเสียดายทีหลังว่า จริงๆเราควรน่าทำก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าจุดที่ดีที่สุดมันก็คือณจุดนี้ ถ้าคุณทำณจุดเนี้ยให้ไปดีที่สุดได้ โดยที่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าโอเค คุณทำดีที่สุดแล้ว คุณแม่งลงทุน คุณแม่งลงแรงทุกอย่างแล้ว อยู่จุดเนี้ย แล้วพอเหมือนผมเริ่มฝืน เริ่มฝืนตัวเองได้เงี้ย มันก็เริ่มกลับมาอยู่ในโมเมนตัม โมเมนตัมสิ่งนี้เป็นจุดสำคัญมาก ที่จะทำให้ เออ มันก็กลับมาที่เบื้องต้นความคิดว่า ทุกอย่างมันไม่สายไปจริงๆนะครับ ก็คือผมก็กลับมาสมมติจริงๆแล้วผมต้องกลับมาออกกำลังกายเนาะที่บ้าน ผมก็เลยเออโอเคอย่างนั้นผมดึงข้อสักสิบทีแล้วกัน
นี่เราพี่เขาตีนมได้ปะไม่เขาเขาเริ่มจากศูนย์เลยนี่เขาได้มันก็แปลกอะไม่แปลกเลยอะเขาได้เออถูกต้อง
เพราะมันต้องเปิดซ้ายจับขวาแต่เขาเปิดขวาจับซ้าย
อืมอุ้ยยอมซ้ายจับขวาจับขวาจับซ้ายโอ้ยไม่ไหวละแต่บาริสต้าที่เมลเบิร์นคนที่ชื่อมุกเขาก็ถนัดซ้ายติดตาม
สิบสิบสิบ
อืม
แต่เขาเรียกว่าเปิดมาเอง
ใช่
ไหนมีกาแฟออเดอร์ไหนไม่มีอะไรเงี้ยเรียนรู้ออเดอร์ไปด้วยร้านกาแฟต้องต้องหยิบอะไร
มีร้านนี้ยังแบบพื้นที่แบบเปิดโล่งถ้าพี่เมย์อยู่ในร้านอาหารอ่ะเสียงดังทั้งร้านอ่ะพี่เมย์อ่ะเสียงพี่เมย์
ไม่เข้าใจวะไปเจอพี่เมย์คนเมานะ
เสียงไม่ไหวอ่ะเออไม่ไหวเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินเนี่ยคือเป็นทำอยู่ได้ไหมคะอยากพูดนะ
สวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกหลังจากที่ผมอัปเดตชีวิตผม โดยการที่ผมก็พูดภาษาอังกฤษไปนะครับผมก็เป็นเชิงฝึกแล้วก็เชิง record ไว้ด้วยนะ แต่ว่าที่ผมอะอัดตอนนี้เนี่ยคือผมเริ่มรู้สึกติดปัญหาอย่างหนึ่งคือ ผมมีความคิดว่าผมรู้สึกเสียใจรู้สึกค่อนข้างไม่ถูกใจกับตัวเอง ค่อนข้างโกรธตัวเองที่ว่าทำไมตัวเองถึงไม่ทำและละเลยหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองก็ทำได้นะครับ ผมก็เลยว่าเออจริงๆจริงๆแล้วอะคือผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อน คือผมกลับมาเมื่อตอนสี่ทุ่มเนาะมาถึงบ้าน แล้วคือวันนี้มันเหนื่อยมากมาทั้งวันเลย ผมก็เลยเออมาถึงบ้านปุ๊บผมก็เปลี่ยนชุด แล้วก็โอเคไปนั่งโซฟาพักสักพักหนึ่ง แล้วก็คือจริงๆแล้วผมจะต้องล้างขวดเนาะเพื่อที่จะเอาไปแลกเป็นเงินพรุ่งนี้ ซึ่งทีเนี้ย ผมก็เออนั่งไถโซเชียลไป แล้วก็คือแบบ ไม่ได้ไปทำมันสักที แล้วก็จนมันผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วมันดึกแล้ว ซึ่งแม่ผมก็นอนอยู่ด้วยเนาะ ซึ่งมันก็ผมก็ไม่อยากทำเสียงดังด้วย ฉะนั้นผมก็เลยแบบ มาอยู่ดีก็มาคิดได้ว่าแบบ เอองั้นนอนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยตื่นเช้า แล้วถ้าเราแบบเฮ้ยถ้าเราตื่นเช้าไม่ได้ล่ะ อันนี้แหละใช่ไหมที่ผมเป็นจุดคิดว่าเฮ้ย ถ้านอนแล้วถ้าผมคิดว่าเฮ้ยถ้าผมไปเฮ้ยไปนอนเร็วดีกว่าไม่คือจริงๆผมอาจจะไม่อาบน้ำเลยก็ได้นะเพื่อนอนแล้วตื่นเช้าแล้วถ้าผมตื่นไม่ได้ล่ะ คือมันจะเน่ามากๆเลยนะเว้ยผมก็เลยแบบว่า เออมันก็กลับมาที่เบื้องต้นความคิดว่า ทุกอย่างมันไม่สายไปจริงๆ นะครับ ก็คือผมก็กลับมาสมมติจริงๆแล้วผมต้องกลับมาออกกำลังกายเนาะที่บ้าน ผมก็เลยเออโอเคอย่างนั้นผมดึงข้อสักสิบทีแล้วกัน เพื่อเป็นการเหมือน refresh ตัวเองว่าเอ้ยยังไงคุณก็ต้องออกนะยังไงก็ เพื่อสุขภาพเพื่ออะไรพวกนี้และไอ้พวก โบนัสก็คือการหุ่นดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะตามมาเองมันจะค่อยๆตามมาในไลฟ์สไตล์ที่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยเออโอเคออกกำลังกายแล้วก็เดี๋ยวผมก็อาบน้ำ แล้วก็มาทำก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า โอเค คือเราก็จะไม่กดดันตัวเอง นะฮะแล้วเราก็จะไม่ไปคาดหวังอนาคต เราแค่โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะกลับมา เริ่มทำแล้วกันฉันจะเริ่มทำตรงนี้เริ่มทำตรงนั้น ซึ่งมันไม่สายไปแล้วก็แบบไม่ต้องพยายามกดดันตัวเอง สิ่งที่ผมทำก็คือเหมือนแบบกดดันตัวเองแล้วก็ละเลย แล้วพอเหมือนผมเริ่มฝืนเริ่มฝืนตัวเองได้เงี้ย มันก็เริ่มกลับมาอยู่ในโมเมนตัม โมเมนตัมสิ่งนี้เป็นจุดสำคัญมาก ที่ จะทำให้ คุณมีแรงเหวี่ยงง่ายขึ้นในการที่จะก้าวเดินต่อไป อือฮึ ก็ คือจริงๆมันก็ชีวิตคุณคุณสามารถเลือกที่จะผมสามารถเลือกที่จะนั่งดูแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอนเลยก็ได้ หรือผมสามารถเลือกที่จะ นอนผมเลือกที่จะอ่าโอเคเว้นไว้หนึ่งชั่วโมง เฮ้ยสมมติผมกลับบ้านมาปุ๊บผมโอเคดูแล เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เอ่อออกกำลังกายเลยอืมสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีโอเคเพราะว่าโอเคสุขภาพสำคัญ จริงๆเริ่มจากตรงนี้ตอนนี้อะไรเงี้ยคือดีที่สุดแล้ว อ่าเพราะว่า จุดหลักที่ผมคิดเลยนะ คือถ้าเรามานั่งเสียดายทีหลังว่า จริงๆเราควรน่าทำก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่า จุดที่ดีที่สุดมันก็คือณจุดนี้ถ้าคุณทำณจุดเนี้ยให้ไปดีที่สุดได้ โดยที่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าโอเคคุณทำดีที่สุดแล้วคุณแม่งลงทุนคุณแม่งลงแรงทุกอย่างแล้วอยู่จุดเนี้ย <coughs> แล้วคุณยังต้องมีอะไรให้เสียใจอีก ในเมื่อคุณก็เริ่มจากจุดนี้ไปแล้วไง ใช่ แล้วคุณไม่ต้องมายึดนะว่า เอ้ย ถ้าโอเคผมเริ่มไปแล้วอยู่ดีโมเมนตัมแม่งตก เราเริ่มมานี่ คือไม่ต้องเลยมันจะต้องมีวันนั้น แล้วมันก็ต้องต้องยาก แต่ว่าทุกครั้งให้คุณกลับมา รู้อยู่รู้อยู่กับตัวเองว่า โอเค ฉันกำลังไปจุดนี้ ฉันกำลังเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมที่คุณสร้างมาเรื่อยๆเนี่ย หรืออาณาจักรที่คุณกำลังสร้างมาเรื่อยๆเนี่ย มันจะค่อยขยายใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งมากขึ้น โดยที่มันจะเบียดทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายาม distract คุณเนี่ย พยายามกดคุณเข้ามาทำให้คุณดูตัวเล็กลงเนี่ย มันจะพยายามเบียดมันออกไป โดยธรรมชาตินะ โดยที่ไม่ได้ฝืนแบบเบียดไปเลย อะไรเงี้ย เหมือนการลดน้ำหนักที่แบบคนเป็นโยโย่อะไรเงี้ย คือการค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนข้างในอะไรเงี้ยครับ ใช่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เลยเออมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ว่าเออ ก็เป็นแบบเออ first documentary ของผมด้วย <coughs> ก็ผมตอนแรกก็กะว่าจะนอนสักเที่ยงคืนเนาะ เพราะผมคิดว่า เฮ้ย ถ้าในเมื่อผมนอนสายแล้ว จริงๆ best time ที่ผมควรนอนก็คือ ก็คือตอนนี้ควรไปนอนได้แล้ว เข้าใจปะทุกคน คือทุกคนไม่ต้องแย่ ทุกคนค่อย โอเค พรุ่งนี้คุณค่อยเริ่มใหม่ แต่ตอนเนี้ย คุณสามารถเริ่มได้แค่ตอนเนี้ย คุณไปนอนได้ตอนเนี้ยเร็วสุดละ โอเค ก็ไปนอนตอนนี้ แล้วคุณก็ไปนอนเลย จริง มัน work อันนี้ อันนี้คือที่ผมทำมา แล้วก็ แต่ถ้าคุณแบบว่าคุณมีงาน คุณมีสิ่งที่คุณต้องทำใช่ปะ คุณก็แค่ โอเค ขอทำแค่ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวคุณต้องไปนอน แล้วคุณต้องทำมันจริงๆนะ อืม อันนี้คือเป็นจุดโมเมนตัมที่แบบว่ามันจะเหวี่ยงพวกนิสัยไม่ดี พวก bad habit อะไรต่างๆที่คุณมีเนี่ย ออกไปจุดเนี้ย อืม คุณต้องเลือกนิสัยแย่ๆ เช่นแบบว่าคุณติดเกม คุณอะไรพวกเนี้ย คุณต้องเลือกนิสัยพวกเนี้ย แล้วก็ละมันให้อยู่หมัดจริงๆ อืม ใช่ ต้องไม่ทำให้มันมาสำคัญกับชีวิตคุณจริงๆ คุณจะต้องมีเป้าหมายที่มันสำคัญมากกว่าไอ้สิ่งนี้จริงๆ เพ <coughs> ราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นคีย์เปลี่ยน คีย์หลักมันคือ ไม่ใช่ว่าคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร ไม่ใช่ว่าคุณต้องมี to do list แต่จริงๆแล้วคุณควรมี not to do list คือสิ่งที่คุณไม่ควรทำ อืม มันไม่ใช่เพราะว่าเออ มันไม่ควร มันไม่ทำ มันห้ามทำ มันไม่ใช่ แต่ว่ามันมีสิ่งที่สมควรและสำคัญมากกว่ามากๆเลย ที่จะทำมัน อืม แล้วมันก็จะให้ความสุขคุณในระยะยาว แล้วเราถามหน่อยว่า เออ ถ้าเราให้ความสุขในระยะยาว แล้วเรามีความสุขไหม เราไม่รู้อนาคตนี่ <coughs> งั้นผมก็ต้องถามกลับกันว่า ไอ้ความสุขระยะสั้นน่ะ มันให้ความสุขคุณไหม มันให้นะ แต่ว่ายังไงมันก็ไม่อยู่อยู่แล้วใช่ปะล่ะ มันเริ่มจากร้อยมันก็เหลือศูนย์ มัน ก็ไม่อยู่อยู่ดี แถมคุณค่าที่คุณได้มาเนี่ย คุณได้เรียนรู้อะไรต่อจากมัน ถ้าคุณไม่ได้เป็นเกมเมอร์ ถ้าคุณไม่ได้เป็น ดาราอะไรก็ตาม คุณต้องดูหนัง entertain หรือว่าอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น ชีวิตคุณนะ มันก็ต้องโฟกัสอยู่กับจุด กับสิ่งที่คุณควรทำ สิ่งที่ไม่คุณไม่ควรทำเนี่ย มันคือเหมือนแบบว่าเป็นช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งที่คุณสามารถเอามา ให้กับมันได้ อืม เพราะว่าเราก็ยังเป็นมนุษย์ เราก็สามารถที่ให้นั้น แต่ว่าคุณรู้ว่า โอเค ไอ้ตัวนี้ไม่ควรทำ แต่คุณไม่ได้แบบไปยึด ไม่ได้แบบไปนี่มัน พอคุณทำเสร็จคุณก็แค่ move on อืม อืม เพราะฉะนั้นก็ถ้าทุกคนติด เรื่องอะไรหรือใครยังติดอะไรเงี้ยก็ ทักเข้ามาหาผมได้เสมอ อืม ก็ อยู่เป็นเพื่อนกันไปครับ ก็อย่างนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ นี่ก็คือเมื่อคืนผม โละแฟ้มตรงนี้ออกมาเนาะ เพื่อที่เออจะได้มาจัดการ อะไรตรงเนี้ย ก็คือ อย่างที่ผมบอกว่า เรามีทางเลือกเสมอในชีวิตนะครับ <coughs> คือ เขาเรียกว่าไง บางคนก็จะ ไปโทษ บางสิ่ง โทษภายนอก โทษงาน โทษนู่น โทษนี้ โทษนั่น แต่จริงๆแล้วที่มันรกเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดมาจาก ที่ สมองคุณ มันก็ไม่ได้เคลียร์ ตัวตนคุณมันไม่ได้เป็นคนที่สะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ย โมเมนตัมเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เออจะช่วยคุณ เป็นคนคนนั้นได้จริงๆนะครับ อืม ฉะนั้น ทุกคนแทบจะไม่มีข้ออ้างเลยว่า ก็ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น ฉันไม่อะไร แค่เขาจำกัดตัวเองเฉยๆว่าเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วไม่ได้ออกมา จากจุดๆนั้น ว่าเอ้ยเขามีความสามารถ เขาสามารถทำได้ เขาอะไรได้นะ อืม ก็เลยแบบว่า เออ อย่างนั้นก็แค่มาจัดใหม่ พอคุณจัดใหม่ มันเริ่มสวยแล้ว แล้วคนที่เขาสะอาดจริงๆ คนที่เขามีเคลียร์ไมล์ทุกอย่างของเขาเนี่ย ในชีวิตเนี่ย มัน เขาจะเป็นยังไง เขาชีวิตเขา balance ใช่ไหม งานเขา balance เขากลับมา เขาจะเป็นยังไง ไอ้พวกเนี้ยมันจะมาเองโดยตามธรรมชาติ เราจะรู้เลยว่า โอเค คนสายเขาต้องทำอย่างนี้ คนเขาอะไรเขาต้องทำอย่างนี้ อ่า ก็นี่แหละ อย่างที่บอกนะ ผมไม่ได้มาสอน แล้วผมก็ไม่ได้ coaching ผมไม่ต้องการดัง ผมไม่ต้องการอะไร ผมแค่เออจะมาอัดของตัวเองว่า ในช่วงชีวิตนี้ผม อ่ามีองค์ความรู้เท่านี้แบบว่าสามารถอาจจะแชร์อะไรให้ได้ กับบางคนรุ่นเดียวกัน รุ่นเยอะกว่ารุ่นอะไรกว่า อืม อะไรที่ผมไม่รู้ผมก็สามารถ ไปหาข้อมูลอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมาช่วยได้แน่นอนอือฮึ ครับ อืม แค่นั้นแหละ คุณก็ไปจัดมัน แล้วก็ keep momentum แล้วก็อย่าให้มันรกอีก อืม มันรกอีก แล้วก็ ตั้งตนว่ายังไงคุณก็ต้องเป็นคนสะอาด คุณต้องระเบียบ คุณต้องอันนี้ต้องนั้น อะไรเงี้ยเนาะเออ พวกนี้มันเป็นผลดีหมดแล้วครับ มันช่วยทำให้คุณ มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น อืม